นี่ไงเจอแล้ว นี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ย นี่มันที่หลบ
เฮ้ย นี่คือที่ขับพายจ้ะ
โอ้โห
ที่ปลอดภัยออกมาแล้วเนี่ยไม่ปลอดภัยเลย
จะกินเหรอ กิน
ปายาตาตาชาแนลเย้
อ๋อกอยะครับ ถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อัลปาก้าฮิลล์ค่ะ
อัลปาก้าฮิลล์อยู่ที่จังหวัด
จังหวัดราชบุรีสวนผึ้ง
เย่
เอ้ยเปียก
อ่านี่นะครับก็ยังมีป้าย ต้องสวมหน้ากากหน้ากากอนามัยและล้างมือก่อนเข้าฟาร์มนะครับ ตอนนี้โควิดก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ต้องมีการ safety นะครับ
ตรงนี้นะคะเป็นแบบฆ่าเชื้อค่ะ
เป็นฆ่าเชื้อนะครับ เราต้องเหยียบน้ำยาฆ่าเชื้อ
ไป อ่าวัดได้ก่อนแล้วก็
นี่ครับ มีแอลกอฮอล์ให้ล้างมือ แล้วก็มีจุดคัดกรองนะครับ ครับ
เก่งจังเลย ขอบคุณค่ะพี่ด้วย พี่เหนื่อยเลย
นี่ครับ
มาเร็วลูกไปอัลปาก้า
อัลปาก้า ฮิล
มา
ก็มีการต้องลงชื่อ
ลมเย็นสบายมาก
ลงชื่อเข้านะครับว่าเราเข้ามาวันเวลากี่โมง
เดี๋ยวเราจะไป
อ๋อ อันนี้ครับเมื่อซื้อบัตรแล้วจะได้บัตรห้อยคอนะครับ
คนจ่ายตังค์ แต่เราต้องนี่แต่ถ้าฟรีฟรีจะได้ วี ไอ พี เลย
โอ้
ฟรีอดได้อะ <laughs> อดได้แบบนี้
อันนี้น้องอายุความสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยสิบนะครับ ก็เลยไม่เสียค่าใช้จ่าย
อ่ะ
อ้าว ของเอาไว้คนละใบ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพ่อ
เราอยู่ที่ราชบุรีสวนผึ้งครับ
อัลปาก้าฮิลครับ
หอ อากาก้า
เอาไปพูดเลยพูดเลย
ไปพูดเลยไปรีวิวดิ
ไปรีวิวนั่นสะดุดสะดุดสะดุด
นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราอยู่ราชบุรีนะครับ เราอยู่ที่สวนผึ้งนะ ตอนเนี้ย ตอนนี้เขาก็
ปลาด้วยนะ
คือสวนผึ้งอ่ะ
ในน้ำมีปลาด้วย
ไหนแม่ ฮะ ฮะ มากาก้ามากาก้าครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหน นะ
จะ <laughs>
แล้วเราอยู่ที่ไหนครับพ่อ
โอ้ถามไปแล้วถามอีกแล้ว อยู่ราชบุรีครับ
เราชื่ออะไรเราลืม
เหรอ อยู่ตรงเพื่อนด้วยเหรอ อยู่ตรงเพื่อนไหมครับตรงพึ่ง
ใช่ครับ อยู่ อัลปาก้าฮิล
ใช่ เหรอบนกาก้าฮิลเหรอ
แล้วป้าเราไป อ่าเดี๋ยวจะได้เดินผ่านประตูเลย
อ๋อตอนนี้เราเข้ามาที่อัลปาก้าแล้วนะครับ นี่ครับ
ต่อไปเราต้องไป
ตัวอัลปาก้านะครับ
ต่อไปเราต้องไปที่หนูแฮม
เอ้ยดูอัลปาก้าฉี่ <laughs> อัลปาก้าฉี่นั่นโอ้โหใครไม่เคยเห็นครับ
เดี๋ยวต้นมาถ่ายตรงนี้
เราต้องไปหนูแฮมสเตอร์ต่อ
นี่ครับตัวอัลปาก้า
อยากให้อาหารอ่ะ พ่อครับต่อให้อาหารอ่ะ อยากให้อาหารอ่ะพ่อ
เฮ้ยอัลปาก้าอึเห็นไหมน่ะอัลปาก้าอึนั่น อัลปาก้าขี้แตกอ่ะ <laughs> อัลปาก้าขี้แตก
หาที่ ให้อาหารจัดการกันได้ไหม
อ่าปลาหนูแฮมสเตอร์เหรอ อ๋อพี่กอหญ้าประจนภัยครับ
หนูแฮมสเตอร์
โอ้ทับตาแล้ว
เฮ้ยแต่ต้นตัวอะไร ขนมไหมลูก
เย่ อ่ามาดูหนูแฮมสเตอร์
เดินดีๆระวังล้ม
เฮ้ยเยอะเลยอ่ะ
เยอะเลยอ่ะ
อย่าไปจิ้มมันนะ
ตรงนู้นก็มี ไปดูบ้านปะอาปาก้าที่บ้าน
อืม
ไปไปป้า สอง ไม่เห็นตาเลยอ่าหนึ่ง สอง โอเคขอบคุณครับ อ๋อนี่นั่นตัวเล็กเหรอเนี่ย พ่อค่ะ
อย่าไปเข้าข้าง
นี่ดาต้าอัลปาก้ามาแล้ว อัลปาก้าไฟเหลืองปะ อัลปาก้า เขาจะไปตัวไม่กินเหรอ กินหน่อย
นี่ครับตัวอัปปาก้า เฮ้ย
ขี้โกงอ่ะ
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
เอาหัวทิ่มเลยแต่ตลบแล้วตลบ เดี๋ยวเธอ เขาอิ่ม
ไม่เอา
อ๋อ
เอาตัวอื่นตัวอื่น
อ๋อทำของหกหมดเลย เฮ้ยหมดเลย
เข้าไปข้างหลังอย่าข้างหลัง ขอยาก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 ระวัง
ไปเถอะ ตัวนี้มันโกรธ ดูด้วย ทำให้นี่หกหมดเลย อ่ะตัวนี้มา
ระวังจะไปอยู่ข้างหลังไอ้ตัวนั้น
ตกใจเดี๋ยวว่าพ่อเรียกอะไร
เนี่ยตัวเนี้ย
ไม่กิน ไม่กินเลย
ตัวเล็กอ่ะตัวเล็ก
อิ่ม
อ่ะเทเข้าไปทีเดียวแล้ว
อังกฤษ
ซ้อนกันไป
กินแล้ว
เอ้ยมากัดอะไร
กินสายรองเท้า กินไหม
ไม่อยาก
ตาต้ามาให้ตัวเล็กนี่มา นี่เดี๋ยวถืออย่างนี้ให้เขาสิถือให้เขา เอาพ่อดูดิตัวตาต้าตัวลุง
<laughs>
มีอีกไหมคะ
กินอ่ะถือให้น้องให้น้องถืออ่ะตัวเล็กมา ตัวเล็กบอกฉันไม่
เขาไม่กินอ่ะ
เขากินเดี๋ยวเขากิน เขาอิ่มมากแล้วไงลูก
โอ้ยใครอยากเล่นนก
เขาซื้อได้ อ๋อเขา
เขากินแล้วนะ เขาอยากกินเชือกรองเท้า
มันจะเล่น
เขาจะกินกางเกง
กินแล้ว
จ้า
อุ้ยมันไม่พอใจว่ะเอง เอ้ยมันชอบข้า
ตัวนี้ยังไม่กินช้าแม่
เฮ้ยโหมันกินกางเกงด้วยว่ะ
อาต้าทำอะไร
น้องน้องชอบกินอะไรล่ะคะ เนี่ยนก
อยู่จริงๆนะ
แม่คะแม่คะมาดูนก
ตอนนี้เรามาถึงโซนนกกระจอกเทศแล้ว
ดีนะหนูไม่เล่นนะเธอต้องมาลำบาก แต่หน้าตัวนี้ดีนะ
โอ้ตัวใหญ่ได้เลย
ดาดาเขารัก
อืม
ดามายืนตรงนี้ เนี่ยยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
อันนี้คือโซนหมูนะครับ หมูมาแล้วอุดอูดโอ้ยนอนสลบกันหมดเลย คงจะอิ่มกันเลยนอน เออไปดูตัวต่อไป มีเต่าครับเต่า โอ้เต่ายักษ์
ตัวใหญ่มาก
เอ้ยหนูเหรอเนี่ย
หนู
หนูตัวใหญ่ โอ้ถ้าไอตัวนี้ขึ้นฟ้าบ้านเราอะไงวะ
นะตัวใหญ่มาก
มันไม่เหมือนหนูอะ
แต่ป้าอยากเล่นแต่
โซนนี้คือจิงโจ้
อ๋อแหวหมดแล้ว
นี่ตรงนั้น
เขาให้ให้แบบนี้ ไม่เขาให้ทำแบบนี้
อ่ะเขาแยกไปทำให้น้อง ดาต้าไปป้อนตัวดำ
ดำ เอาไว้ก่อน พอแล้วพอแล้ว
<laughs> หมดแล้วหมดแล้ว
พอแล้วเอาถ้วยไปทิ้งไปย่าถ้วยไปทิ้ง
หมดแล้วหมดแล้ว
ทิ้งไหน เอาไปทิ้งก่อนนะ เอาทิ้งดิ เดี๋ยวหมดแล้วหมด แต่ต้ามาดูสีขาวนี่ ทิ้งไหนอ่ะ
ไม่มีขยะ อ้าวเข้าไปในบ้านฮอบบิททำไมกันเนี่ย
อ๋อผมตก
โอ้เข้าไปหลบในบ้านฮอบบิทกันเหรอเนี่ยโอ้ โห บ้านฮอบบิท เจ้าบ้านคนแคระแอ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 ะ
โอ้ยเหนื่อยนะ เฮ้ยฝนลงเม็ดไม่เลิกเลยตกใหม่แล้วเนี่ย เด็กๆออกไปแล้วฝนตก กลับก็แล้ว
ตกแล้วอ่ะ ไปบ้านนู้นดีกว่า
ไม่ไปแล้วฝนตกแรงแล้วตอนนี้ เร็วๆฝนตกหนักแล้ว
เข้ามาหลบก่อนเร็วๆ
เร็วๆฝนตกหนักแล้ว
ที่เขาไฟ
หาที่หลบภัยเร็ว
ใช่นี่
เร็ว เร็ว เดี๋ยวหาที่หาภัย หาที่หลบภัยค่ะว่า
นี่ไงเจอแล้วนี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ยนี่มันที่หลบ
เฮ้ยนี่คือที่ขับพายจ้ะ
โอ้โห
ที่ปลอดภัยออกมาแล้วเนี่ยไม่ปลอดภัยเลย
จะกินเหรอกินอะไรเลยกินอะไร
ที่ปลอดภัย
กินไอติมก้อนเล็ก
เอาอันไหนเอาอันไหน
เอาไอติมก้อนเล็ก ไอติมก้อนเล็ก
มีอะไรให้
เอากอหญ้ากินเลย
เอาช่อเล็ก
เอารสอะไรลูก ช็อกโกแลตเหรอ
ช็อกโกแลตอีกแล้วโหเลอะเลยตัวเลอะแต่ไม่เป็นไรมันใช้ช้อนตักไหมหามันเนี่ย
ชิปเหรอ
นี่เราก็ จะออกแล้วน้องกอหญ้าน้องดาต้าบอกลาเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเอาเร็วๆ
คลิปหน่อย
อย่าลืมกดไลค์ดาต้ากับกาก้าเลยนะ
ว้าฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ตอนนี้ ฝนก็ตกด้วยนะ ฝนตกพรำๆเลยอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวเราก็ ลาคลิปนี้กันเท่านี้นะน้องกอหญ้า
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ
อ่าครับผม เดี๋ยวเปิดเทอมแล้วก็ไม่ได้มาเที่ยวแล้ว โอเคเจอกันใหม่ทริปหน้าคลิปหน้าคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย